วันนี้เรายืดผม ผสมหัวเชื้อเคราติน เงามากเลยผม แล้วก็ไม่แห้ง นุ่มสลวย เห็นผลชัดเจนมากเงา เนาะสวยค่ะ เนี่ยจ้ะ นี่สูตรของเราสูตรเด็ดเลยจ้า สูตรนี้เนาะยืดผม ก็จะใช้ ยายืดผมเนาะยี่ห้ออะไรก็ได้เนาะแล้วแต่ ผสม หัวเชื้อเคราตินลงไปจ้ะเนี่ยจ้ะเนาะก็แล้วแต่ว่าผม หนาผมสั้นผมยาวจ้ะเนี่ยจ้ะผสมให้เข้ากันเนาะ แล้วก็ ยืดทำการยืดจะยืดแล้วก็เอาไปเข้าเครื่องอบประมาณ ยี่สิบนาทีจ้ะ เติมตัวนี้ด้วยนะจ๊ะเพื่อที่จะได้ กลิ่นหอมจ้ะเนาะตัวนี้สักประมาณ สิบหยด ตัวนี้สักประมาณถ้าอยากให้ผม นุ่มมากก็ใส่สักประมาณ สองสลิงก็แล้วกันจ้ะเนาะตัวเนี้ย จริงๆเขาบอกว่าให้ใส่แค่สี่ห้าหยด เราก็ใส่สักประมาณ ประมาณครึ่งนี้เนาะครึ่ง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 นี้เนี่ยจ้ะ ประมาณครึ่งนี้จ้ะ สักสองครั้งเนาะเนี่ยสองหลอดใส่ลงไปเลยค่ะ ผมจะนุ่มลื่นสองสามหลอดใส่ไปเลย ยิ่งใส่เยอะยิ่งดีแต่เราจะเปลืองนะคะเราเป็นช่างทางช่างจะเปลืองค่ะเนาะเพราะหัวเชื้อเคราตินนะจ๊ะตัวนี้เนาะ กับ ตัวนี้อันนี้ตัวยืดพอยืดเสร็จแล้วก็ ตัวนี้ก็ตัวที่สองตัวนี้ก็ตัวโกกทั่วไปเนาะพอหลังจาก โกกอะไรเรียบร้อยแล้วขั้นตอนสุดท้ายเวลาเราไปล้างนะคะ ให้ใช้ ใช้ตัวนี้จ้ะทรีทเมนต์ตัวไหนก็ได้ยี่ห้ออะไรก็ได้เนาะผสมกับหัวเชื้อเคราตินเหมือนกันหนึ่งสลิงหรือสองสลิงค่ะหนึ่งสลิงเลยถ้าเต็มถ้าเต็มหนึ่งสลิงถ้าครึ่งสลิงไอ้ครึ่งครึ่งสลิงให้ใส่เป็นสองค่ะสองสลิงเนาะเนี่ย แล้วก็ นวดสปาผมให้ลูกค้าแล้วหมักทิ้งพอนวดสปาให้เรียบร้อยแล้วหมักทิ้งไว้สิบห้านาทีจ้ะแล้วก็มาล้างออกตามปกติเลยจ้ะ แล้วก็มาเซ็ตผมเนี่ยจ้ะเงางามมากอันนี้ไม่ได้ให้อาหารใดๆอีกเลยนะจ๊ะ เนี่ย ก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้จ้ะเงามาก ผมไม่เสียไม่แห้งไม่ช็อตไม่แตกปลายใดๆเลยจ้ะสูตรนี้จ้ะ เพื่อนๆไปทำกันนะจ๊ะสูตรนี้ พอดี ใช้แล้วมันเห็นผล ไม่ทำลายเส้นผมของลูกค้าก็เลยมาบอกกันเนาะบอกเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆจะไปยืดกันนะจ๊ะตามสูตรนี้เลยจ้าเพื่อนๆ